สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีว่าจะถามว่าเกี่ยวกับงานแอโรบิกครับประวัติส่วนตัวพี่เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าฮะ ก็ พี่อะเต้นเต้นมาตั้งแต่ปี42นะครับก็ประมาณหนึ่ง10กว่าปีได้10เกือบ20นะครับแล้วก็ การเต้นมันก็จะพัฒนามาเรื่อยๆเมื่อก่อนไม่ได้เต้นเร็วขนาดนี้นะครับณปัจจุบันก็เร่งเร่ง beat ขึ้นมาให้เร็วขึ้นนะครับตามสมาชิกนะครับถ้าสมาชิกแบบประมาณว่าเริ่มคล่องแล้วเราก็จะช้าไม่ได้แล้วเราก็ต้องเร็วขึ้นเรื่อยๆ ครับ
ประวัติการอบรมอะครับมีอบรมที่ไหนมาบ้างไหมครับ
ประวัติการอบรมนะครับใบแรกเลยพี่ได้จากมหาลัยรามคำแหง นะครับเป็นอบรมผู้นำเบื้องต้นนะครับต่อมาพี่ก็ไปได้ใบประกาศจากของกทมมานะครับก็ไปอบรมตามที่แบบเวลากทมเขาจัดอ่ะเขาจัดอบรมผู้นำแอโรบิกเนี่ยพี่ก็ไปจัด ไปอบรมตามนั้นนะครับก็ได้มาอีกใบหนึ่งมีสองใบแล้ว ก็เริ่มเต้นเก็บประสบการณ์มาเรื่อย
ประวัติการทำงานครับผม
ๆประวัติการทำงานเหรอ ก็ส่วนใหญ่พี่อาจจะเต้นเต้นตามลานแอโรบิกสาธารณะของกทม เริ่มตั้งแต่เมื่อก่อนก็จะเป็น ป้อม ป้อมพระสุเมรุมีป้อมพระสุเมรุนะครับแล้วก็ พี่ก็ไปตรงสวนลมณีนาถ แล้วก็จะมีที่ เอ่อ ที่ของกทมหลายๆที่อ่ะส่วนใหญ่แต่ณปัจจุบันอ่ะจะอยู่ที่สวนสันติภาพตรงอนุสาวรีย์ชัยแล้วก็จะมีที่นี่กองการกีฬาตรงดินแดงนี้
แล้วพี่มีเทคนิคการเต้นแอโรบิกยังไงบ้างครับ
ก็ สำหรับเทคนิคนะคือพี่อ่ะ พี่ไม่ได้เน้นท่าที่มันแบบหมุนไปหมุนมาให้ปวดหัวแต่ของพี่จะเน้นแบบ เขาเรียกอะแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์คือการเต้นย้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆเพื่อให้สมาชิกจำได้เมื่อเขาจำได้เราจะเปลี่ยนเพลงยังไงเขาก็ตามได้หมด
อ๋อ ครับผม
แล้วก็เป็นเพลงที่ง่ายๆนะครับเป็นเพลงที่จังหวะง่ายๆเต้นสบายๆประมาณ30 37 38จนถึง45นาทีประมาณนี้ต้องดูแล้วแต่สมาชิกถ้าสมาชิกเขาไหวแล้วก็เต้นยาวไปเรื่อยๆอืม
แล้วพี่ทำยังไงกับการควบคุมผู้ตามเนี่ยครับเวลาแบบว่าเต้นอยู่
ก็อย่างของเราเนี่ยเราจะไม่หันหน้าเราจะไม่หันหลังให้สมาชิกเราจะหันหน้าเหมือนกระจก
ครับ
เหมือนกระจกสมาชิกก็เต้นตามเราขวาของเราแต่ซ้ายของสมาชิกเราก็ต้องพูดว่าซ้ายสมองเราจะต้องกลับเองอ่ะเราจะต้องกลับฝั่งของเราเองอัตโนมัติเมื่อเขาเห็นเราก็เหมือนเห็นกระจกอะแล้วเขาก็จะตามไปเรื่อยๆได้เวลาการเต้นจะไม่ยุ่งยากอ่ะจะนับจังหวะไป28ห้องเพลงอ่ะ28ตามกลองอ่ะนะพอครบ28ก็เปลี่ยนท่า28ก็เปลี่ยนท่าแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบนะครับสมาชิกไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ๆเลยที่เพิ่งมาเริ่มเต้น หรือสมาชิกที่แบบว่าสูงอายุเขาจะเต้นตามได้เราจะ control กลุ่มสมาชิกได้หลายอายุหลายอายุกว้างกว่า แต่ถ้าเกิดเราโลดโผนมากนักอ่ะกลุ่มสมาชิกใหม่ๆเด็กๆก็ตามไม่ทันกลุ่มสูงอายุก็ไม่ไหวแล้วจะได้แค่กลุ่มวัยรุ่นแค่นั้นเองนะครับเราของเราจะต้องการเก็บสมาชิกให้ได้มากที่สุด
ในส่วนของเรื่องการแต่งกายอะครับ
การแต่งกายเนี่ยเน้น ไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าเน้นขอแค่กระชับเฉยๆกระชับเฉยๆถ้าเกิดสำหรับผู้หญิงนี้มีใส่บราที่รัดถ้าเป็นผู้ชายก็จะใส่ supporter นะครับที่เอาไว้ ซับกางเกงในอีกทีนึงนะครับให้มันทุกอย่างมันดูกระชับนะครับแล้วก็จะเต้นไปได้กล้ามเนื้อก็จะกระชับตาม
อ๋อจบแล้วครับขอบคุณครับ
นะครับ